สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการวางไพ่3ใบ กับคำถาม เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เช่นบางคนบางท่าน อยากจะรู้ว่างานที่สมัครไปได้ไหม จะได้งานเมื่อไหร่ ทำอย่างไรถึงจะได้งานนี้เกี่ยวข้องกับการทำงาน นักเรียนนักศึกษาครับเดี๋ยวเรามาลองอ่านไพ่แบบ3ใบดู เผื่อว่าเราจะได้คำตอบหรือวิธีการทำให้เรารู้สึกว่า สบายใจมากขึ้นหรือเรามีข้อมูลในการเลือกตัดสินใจที่จะสมัครงาน มากขึ้นโอเค เรามาดูกันเลยนะครับตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับเราจะวางไพ่3ใบแบบนี้นะ1 2และ3 1คืออะไร1คือตัวเราครับ ตัวเราพร้อมไหม ใบที่1ตัวเราพร้อมไหม ถ้าขึ้น9ถ้วยนี่คือพร้อมหรือไม่พร้อมล่ะ ใช่ไหมตัวเราพร้อมมาก แล้ว ใบที่2บริษัทห้างร้าน สถานที่ที่เราไปสมัครงาน เขาเป็นยังไง เขาขึ้น2ไม้ อย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อเขาต้องการพนักงานเพิ่ม2ไม้ต้องการคนเพิ่มกำลังขยายสาขา และใบที่3บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คืออะไรเราจะมีโอกาสได้งานหรือไม่ได้งาน ก็อยู่ที่ใบที่3นี่แหละ เช่นใบที่3ขึ้นเป็น4ไม้ เพราะฉะนั้น บอกได้ว่า งานที่เราไปสมัครนี่แหละ ตัวเรามีประสบการณ์พร้อมและ ส่วนฝั่งบริษัทเขาก็ต้องการเราไป2ไม้ ความสัมพันธ์เป็นยังไงล่ะ โอกาสที่จะได้ร่วมงานก็มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็พยากรณ์ได้ว่า งานคุณที่สมัครไว้จะมีโอกาสได้เร็วๆนี้นะครับไม่เกิน4วัน ได้ไหม4ไม้เท้า4วันไม่เกิน4วันนับจากนี้ ได้แน่นอน แต่ก็ไม่เกิน4อาทิตย์4อาทิตย์ก็1เดือนเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ขอบเขตละ4วันถึง4อาทิตย์4สัปดาห์ คุณได้งานแน่นอนเพราะว่าความสัมพันธ์มันมีคุณพร้อมเขาต้องการคน ไพ่ความสัมพันธ์คือ4ไม้ได้ร่วมงานอย่างนี้เป็นต้น เรามาดูตัวอย่างกันต่อครับ ถ้าฝั่งคุณล่ะ ฝั่งคุณเป็น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ ถ้าฝั่งคุณเป็น The Moon ถ้าฝั่งคุณเป็นไพ่ The Moon ล่ะ พร้อมหรือไม่พร้อม แล้วฝั่งเขาเป็นหนึ่งดาบอ่ะ พร้อมหรือไม่พร้อมนักเรียนนักศึกษาครับ The Moon คืออะไร มันก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม จะได้หรือไม่ได้ นี่ไงไพ่ตรงกลางความสัมพันธ์เป็นหนึ่งดาบ โอ้โห ฝั่งเรานี่เป็น The Moon แสดงว่าเราเองอ่ะก็ไม่รู้จะพร้อมใช่ไหมยังไม่มีความพร้อมยังไม่รู้สึกไม่มั่นใจ จะทำดีหรือไม่ทำดี แต่ฝั่ง ที่เป็นบริษัทงานที่เราไปสมัครหนึ่งดาบ โอ้โห โคตรดุเลย เข้มงวด ใช่ป่ะ เราจะไหวไหมกับบริษัทนี้ ความสัมพันธ์เป็นสามดาบ โอเค ผิดหวังแน่นอน ไม่ต้องไปซีเรียสกับบริษัทนี้เดินหางานบริษัทใหม่ บริษัทนี้รู้สึกว่าหนึ่งดาบเขาจะเฮี้ยบนะ เขาค่อนข้างจะ strict ซีเรียสนะ ต้องการคนจริงจัง ไพ่ความสัมพันธ์เป็นสามดาบ โอกาสที่คุณกับเขา ไม่สัมพันธ์กัน ก็โอกาสไม่ได้งาน เป็นต้น เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ไพ่ตัวคุณเป็น The World ไพ่ตัวคุณเป็น The World ก็ทำงานได้นะ มีความสามารถมีประสบการณ์แล้วล่ะ แต่พอคุณมาอยู่ มาสมัครงานกับบริษัทนี้ บริษัทนี้เป็น The Fool เอาแน่เอานอนอะไรก็ไม่ได้นะ จะหวังทำงานจริงจังจะเติบโตหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย บริษัทจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ก็ยังไม่รู้เลย ความสัมพันธ์เป็นสี่เหรียญ โอ้โห เงินน้อยแน่นอน บริษัทนี้ เพราะฉะนั้น The World นะ คุณเป็น The World คุณหางานที่ดีกว่านี้แล้วกัน งานนี้ไม่เหมาะกับคุณแน่นอน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าใบตัวตนใบตัวคุณเป็น The Star ตรงกลางเป็นสามไม้ ไพ่บริษัทถ้าตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งตัวคุณเป็น The Star แสดงว่าอะไร คุณมีความพยายาม มีความพยายาม มีความภาคเพียร วิริยะอุตสาหะ ใช่ไหม คุณมีความพยายามตั้งอกตั้งใจ ส่วนบริษัทที่คุณไปสมัครงาน เขาก็ต้องการคนที่เรียนรู้ คนที่มีประสบการณ์ คนที่ขยันขันแข็ง The Star กับเด็กถือไม้เข้ากันได้ไหม มันน่าจะ match กันใช่ไหม ไพ่ตรงกลางความสัมพันธ์เขายื่นโอกาสให้ แสดงว่างานเนี้ยคุณได้งานแน่นอน นะ โอเคไหมครับ ถ้าบริษัท เป็นเจ็ดดาบล่ะ ตัวคุณเป็น Devil ล่ะ มันจะเป็นยังไง ตรงกลางเป็น Death เลยความสัมพันธ์เป็นไพ่ Death จบ เจอบริษัทนี้แบบว่าเอาเปรียบเราด้วยแล้วเราต้องการที่จะ ทำอะไรของเราอยากจะได้เงินเยอะๆอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆใช่ป่ะแต่บริษัทนี้เขาก็จ้องจะเอาเปรียบเราเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เป็น Death มันก็ไปด้วยกันไม่ได้งานนี้มันก็ ไม่สามารถได้งานนี้ แต่ถ้าบริษัทเป็น Hermit ความสัมพันธ์เป็นนี่ คุณอยากจะเปลี่ยนงาน ใช่ไหมใบที่หนึ่งตัวคุณคุณอยากจะเปลี่ยนงานและคุณกำลังมองหางานใหม่ แต่ฝั่งบริษัท เป็น Hermit โอ้โหดูแล้วดูอีกจดจดจ้องจ้องหาเท่าไหร่หารอแล้วรออีกกำลังหาคนหาไปเรื่อย เราก็อยากจะเปลี่ยนงานใหม่แย่จะกำลังจะแย่อยู่แล้วอยากจะได้งานใหม่ บริษัทที่เราไปสมัครก็โอ้โห เปิดรับพนักงานนานเหลือเกินไม่เรียกสักทีความสัมพันธ์ Hierophant ตามบุญตามกรรมเลยนานรอกันไปเถอะนานกว่า Hermit จะเรียก ใช่ปะเพราะฉะนั้นก็มีระยะเวลาของความยาวนาน ใช่ไหมนักเรียนนักศึกษาแต่ถ้าเป็น แบบนี้ล่ะ ตัวคุณเป็น The Sun โอ้โหกำลังจบมาเลยสดๆใหม่ๆกำลัง ปิ๊กเปี้ยความรู้แน่นเลย ใช่ไหมตัวคุณนี่ The Sun เลย กำลังจบใหม่ไฟแรง บริษัทนี้ก็สนับสนุนคนรุ่นใหม่ไฟแรงด้วยเช่นกัน ดูแล้วสภาพสังคมโอ้โหน่าจะปาร์ตี้เฮฮา น่าจะไปด้วยกันได้ นะ ตรงกลางเป็น The Tower โอ้โห เตรียมตัวเลยครับถูกเรียกตัวแบบกระทันหัน สัมภาษณ์วันนี้พรุ่งนี้ได้ทำงานมันเร็วมากมันเป็นเรื่องของความกระทันหัน อยากได้คนนี้เลยฟ้าผ่าเปี้ยงเลย กระทันหันตกงานถ้าเป็น The Tower อ่ะคือจากที่เคยตกงานก็จะไม่ตกงานละ ก็มาเริ่มสร้างใหม่มาเริ่มสร้างหอคอยกันใหม่ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าตรงกลางเป็น Lover ตัวคุณเป็นราชาถ้วยฝั่งเขาเป็นราชาเหรียญ เอาละฝั่งคุณกับฝั่งเขา ของคุณเป็นราชาถ้วยแสดงว่าอะไร คุณนี่แบบว่าศิลปินใช่ไหม ทำงานตามอารมณ์ใช่ไหม มีความโรแมนติกละเอียดประณีตอะไรก็ว่าไป คือคุณเป็นคนสบายสบาย ฝั่ง พนักฝั่งคุณฝั่งงานที่คุณไปบริษัทที่คุณไปสัมภาษณ์งาน เขาก็รู้จักเห็นคุณค่า เขาก็ต้องการคนมาทำงานหาเงินให้อยู่แล้ว เขาก็ต้องการคนที่รับผิดชอบ คุณอาจจะเป็นครีเอทีฟมาสร้างให้เขามีเงิน คุณอาจจะเป็นครีเอทีฟเป็นผอครัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถไป support เหมือนมัน match กันอะ ไพ่ตรงกลางเป็น Lover โอกาสได้ทำงานมีไหมครับ ก็มีใช่ไหม Lover เพราะฉะนั้น ไม่เกิน6วัน1สัปดาห์เรียกตัวแน่นอน เพราะเขาก็อยากได้คนมาทำงานใช่ไหมอยากได้เงิน คุณก็พร้อมที่จะทำงานอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น Lover ยังไงซะ ดวงได้ทำงานบริษัทนี้แน่นอน โอเค จบแล้วนะครับ กับเทคนิคการอ่านไพ่3ใบในหัวข้อว่าการงานจะได้งานนี้ไหม เราเปลี่ยนจากคำว่าได้งานนี้ไหมมาเป็นวิธีการอ่านว่าตัวเราเป็นอย่างไร บริษัทก็เป็นอย่างไรความสัมพันธ์เป็นยังไงโอกาสที่เราจะได้งาน เราก็จะรู้ว่า จริงๆแล้วเราควรจะทำงานที่นี่ไหมหรือว่าโอกาส เราจะได้ทำงานที่นี่ไหม มันจะดีกว่าถามว่าเมื่อไหร่จะได้งาน ใช่ปะเพราะมันจะเป็นการรู้เรารู้เขา แล้วก็ประมาณเหตุการณ์ได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างไร โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ